สวัสดีครับพี่น้องที่
การละห้าบาทขายอยู่ด้วยนี่
รัก นกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ เลิกงามยามดีนะครับ วันนี้ทีมงาน
เลิก เลิกงามครับ
<laughs> ชวนกันมาต่อนกนะครับกับบรรยากาศลมๆนะครับ วันนี้ นะแต่ก็ด้วยใจรักมาเหมือนเดิม นะครับ มากับทีมงานวันนี้มีเซียนมาเพิ่มอีกหนึ่งเซียน นะครับ ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวค่อยไปถามนะครับนี่ นะครับเซียนมาใหม่นะครับ ผมเอาเซียนใหม่ครับผมสวัสดีครับเอ้าอ๋อผิดคนนะครับไม่ใช่อันนี้เซียนเซียนรุ่นเก่าแล้วนะครับ ตั้งแต่พร้อมตั้งบ้านแล้วนะครับนี่
โอ้ย
<laughs> เออ ครับโอ้ยไหนล่ะเซียนใหม่อยู่ไหนเซียน ใหม่ไหมเล่นนกมานานหรือยังนี่คนคนนี้ที่มาใหม่
หัวก็เอามาเมื่อเช้านี่ครับนก
โอ โอเคโอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปถามโอ้ เนี่ยครับเดี๋ยวเซียนใหม่โอ้หาใบไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนั่นนะครับ ส่วนผมยังไม่มีเลยครับใบไม้ <laughs> สงสัยจะได้เอาใบมะม่วง <laughs> ลองดูนะครับเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพางพระเนียดก่อนนะครับ ผมอันนี้บรรยากาศก็ ลมเหมือนเดิมไม่ไม่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องลมช่วงนี้นะครับ ผม โอ้พี่น้องครับของจริงครับพี่น้องครับ ผม ร่อนอยู่นี่ครับ ผม โอ้ สุดยอดนะครับนี่ เหยี่ยวนกเขาครับ โอ้อันตรายมากครับพี่น้อง ว่าอยู่ครับเจ้าสองผมเงียบไปนะครับทั้งที่นกป่า อยู่บนหัวนะครับร่วมต้น นะครับดูครับ หน่วย sniper ของจริงเลย <laughs> โอ้ครับนี่บินใกล้ๆเมื่อกี้นี้นะครับผม ถ้ามาช้ากว่านี้ก็ อาจจะโดนเข้าตีครับพี่น้องครับ โอ้โหอันตรายอันตรายครับ เอายังไงเดี๋ยวนกลงครับนี่กลับมาอีกแล้วครับนี่ คือคือมันเห็นนกต่อเราแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าผมมาก่อนเฉยๆ นะครับไม่งั้นมันมัน มันลุกแล้วนะครับนี่ อ่ะ เออเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนกลงก่อนนะครับผมอันตรายมากครับ พี่น้องครับก็ย้ายมาอีกหนึ่งที่นะครับผม อ่าเชียนใหม่เราก็ยัง หาที่ไม่ได้ครับผมอ่า ชื่อเซียนเทนะครับ <laughs> อ่าเห็นว่าเป็นอ่ากลับมาเล่นนกใหม่นะครับหลังจากที่ได้ดูคลิปนะครับ เห็นว่ามีผิดหวังจากครั้งที่แล้วคือ นกต่อนะครับตายว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยหยุดเล่นไป สองสาม ปีนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอถามครับส่วนส่วนเซียนเม็ดก็ไปแล้วครับนุ่น นะครับเข้าป่าไปแล้วนะครับ สำหรับผมก็ ใส่นะครับเรียบร้อยแล้วล่ะครับ นี่ครับ ต้นนี้เลยครับผมฝั่งเดียวต้นสูงนี้เลยนะครับ <laughs> อ่าใส่ได้ประมาณครึ่งต้นนี่แหละพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่า อ่าถือว่าสูงก็จริงแต่ว่าอ่ากิ่งมันไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ ถ้าเป็นอีกฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ไม่สูงแต่ว่าโอ้โห กิ่งเยอะมากนะครับ <laughs> ก็เลยอ่ะ ก็ลองดูครับผมคงจะ ประมาณนี้แหละคงไม่ไปไหนแล้วครับทีนี้คงจะอยู่ที่นี่แล้วครับวันนี้ก็ อ่าสองไม้แล้วนะครับ <laughs> เอายังไงเดี๋ยวรอลุ้นครับเครื่องบ่ายว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับนกก็ เข้ากัน ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมพอดีมันเงียบไป นะครับเจ้าสองคูไปอีกยกหนึ่งเมื่อกี้ตอนเดินมานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองไปดูครับนี่ครับ ต้นใหญ่เนี่ยนะครับสูงๆนี่นะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวไปดูครับผมว่า จะนั่นหรือเปล่า นะ ถ้าคูอีกรอบนึงก็น่าจะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ ได้อีกนะครับแต่ว่าคูไปสองยกแล้ว ครับเดี๋ยวไปดูครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้น พร้อมๆกัน ครับ ว่าจะ ถ้าใช่ก็คือเสียงใหญ่เลยนะครับผม นกเสียงใหญ่นะครับมี มีขัดอย่างเดียวครับสูงสุดขัดถึงสองนะครับแต่นานๆทีนะครับจะขัดนะแต่พอขัด ปุ๊บนี่นะครับ ขึ้นถึงสองเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับพี่น้องว่าจะ เหยียบหรือเปล่าพอดีย้อนแสงครับต้องขออภัยพี่น้อง ผมยังมองยากเลย นะครับ ทำไมไม่ดิ้น โอ้ มืดครับพี่น้อง เอ้าเหยียบแล้วพี่น้องเหยียบแล้ว ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย ครับเหยียบคอนนอกครับ โอ้โห นะครับเห็นไหมครับพี่น้องนี่ ครับเดี๋ยวลงไปดูครับ ครับพี่น้องครับผมลุ้นนะครับเกือบนั่นเลยครับผม <laughs> ลุ้นขี้แตกเลยนะครับนะเรียบร้อยแล้วครับผมนกเสียงกลางไปหาใหญ่ตัวนี้เก็บครับพี่น้องยังไงก็เก็บครับ ดูแข้งครับโอ้โห ครับผม นะ นะครับใหญ่มากครับแข้ง นะครับ โอ้โหครับใช้ได้ใช้ได้ครับสมกับเสียงอยู่ครับพี่น้องแต่ที่สำคัญมาดูพี่น้องเอ้ยครับ แตกงดงามพี่น้องครับเกือบจะทุกเส้นครับ ฮะเนี่ยครับดูครับ อ่าแตกเยอะครับแตกเยอะ นะสำหรับนกตัวนี้ นะครับ ฝั่งนี้นี่เห็นไหมครับโอ้โหเยอะมากนะครับ อ่า แตกงดงามแต่ไม่เท่าฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายจะเออฝั่งขวานะครับฝั่งขวาจะเยอะกว่านะครับผม อืม ครับอย่างอื่นก็ไม่มีนะครับไม่มีของดีอะไรนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเป็นบ่อเดียวกันกับอ่าเจ้า อ่าเฉลยเจ้าสงกรานต์เจ้าอ่าเจ้าบุตโธนะครับเนี่ยนะนกเจ้าบุตโธที่ผมได้คือจากบ่อนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ โอ้โหครับกว่าจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับก็ตามกัน นะครับประมาณสองต้นครับนกตัวนี้ นะครับดู นะครับอ้าวผ่านแล้วครับผมหมานแล้วครับเจ้าสองวันนี้นะครับทำได้เช่นเคยครับยังพอมีหมานอยู่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ นั่งกินมาม่าอยู่ครับเซียนใหญ่เราหิวข้าวครับผม <laughs> ข้าวไม่มีกินนะครับยังไม่ได้ไปซื้อครับก็เลยแบบ มันกลัวนะเนาะเจอเหยี่ยวครับพี่น้องมาที่ใหม่อีกก็เหยี่ยวก็มีอีกนะครับโอ้ อันตรายนะครับนี่ครับอาจารย์ เทก็กินไปแล้วครับนมได้นมไปคนละกล่องนะครับส่วนเซนเม็ดเป็นไงมาม่า มาม่าดิบ
โอ้หาญี่ปุ่นเนาะ มึงเป็นหน้าตาเนี่ย
<laughs> ทำไงวันนี้เป็นลนๆวันนี้ ลนไหมนี่
ศูนย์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 บ่น้ำ
<laughs> โอ้ยนึกถึงตัวเองได้สี่ตัวน้อยวันนั้นน่ะ เออ
ได้เคยนกแม่หรอกเอาไปรถ
เออเซียนใหญ่เรานะครับโอ้เป็นธรรมดานะครับโอ้วันนี้ใส่เบอร์สิบสามเลขสวยนี่หวยใกล้ออกแล้ว นะครับนี่ครับเดี๋ยวมาอ่าสวัสดีนะครับอาจารย์เทครับผมอ้าวสวัสดีครับอาจารย์เทครับผม เป็นยังไงบ้างครับไม่คือเราอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าเราไม่รู้จักกันเลย
ครับผม
อ่ะติดตามคลิปผมอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้เห็นว่าเล่นนกมานานแล้วใช่ไหมตอนแรกนะ
สามปีสี่ปีครับ
สามสี่ปีแรกทีนี้ยังไงนะนกนกต่อ
ตายครับ
โอ้โหตัวรักเลย
ครับผม
เสียชีวิตไป
ครับผม
โดนอะไรครับโดน
ส่วนย่อครับ
โดนเหยี่ยวเข้า
ครับผม
โอ้น่าว่ะศูนย์
ครับแล้ว
เสียดายครับเสียดายได้โซ่เล่นเลยครับ
เอ่อก็เลยแบบ ตัดใจเลยใช่ไหมครับวันนั้น
ครับผม
ไม่ไม่เล่นเลย
บัวครับบัว เหลือสองเหลือสองตัวให้ไอ้มันใช่ไปเลยครับ
<laughs> แล้ว เอาให้ทีมงานไปเลยใช่ไหมครับ
ไอ้มูไปเลย ครับผม
หยุดมากี่ปีครับจันเท
เห็นอาจารย์เบื้องคลิปอาจารย์นะครับบางปีไก่ปีวันนี่ละ
โอ้ ดูคลิปผม
งานครับ
ก็เลยเกิด
มันมันมันดี
ก็เลยเกิดแรงฮึดขึ้นมาใหม่อีก
ครับผม
ก็เลยเพิ่ง กลับมาเลี้ยงอีก
ครับผม
กลับมาเลี้ยงได้นานหรือยังครับนี่ประมาณ
ปีกว่าๆครับ
อืม ครับ
เขาไหมมันเจ๋งเขาไหม
ประมาณปีกว่าๆเนาะ
ครับผม
ครับก็เลยกลับมามีนกต่ออะไรกี่ตัวครับตอนนี้
มีแต่นกแอบครับ
โอ้
สองตัวสามตัวครับ
อาจารย์ทีคือจะจะไม่ซื้อนกต่อ
หาแต่นกแอบครับ
เอาเอานกฝึกมาฝึกเอง
ครับผม
ครับเห็นว่าขึ้นไปบนภูด้วยนะครับภูเขาต้นกวางใช่ไหมครับโอ้โห
ครับผมครับผม
เป็นไงการไปต่อบนภูเลยนี่คือภูของจริงเลยใช่ไหมครับอันนี้ขึ้นไป
ครับผม
บนภูเลย
ทางทางขึ้นยากครับ
เออ
แต่ว่านกกะนกคนบ่ต่อครับเขาไว้
โอ้เข้าเร็ว
เขาไว้ครับ แม่นครับเขาไว้ได้ไว้
แต่ต้นใสก็ต้องนั่นใช่ไหมครับ
แม่นครับหาเลือกเหมาะ
โอ้แต่ประเด็นว่าที่มัน
หางา หางาดีๆ
ที่ว่าไอ้นกขันไม่ขันนี่มันเกี่ยวไหมครับที่ว่ามันนกมันตื่นป่าภูเขามันเยอะอย่างเงี้ย
เกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยว
มีส่วนเลยใช่ไหมครับ
มีกระรอกมีกระแตมีมีทุกอย่างครับความอยาก
อื ม
นี่สิงโตวะ
ไม่มีแล้วสิงตัว
<laughs> อ่าก็คือพูดง่ายว่าถ้านกมันจะเหยียบนี่คือเร็วมากเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับคู่คู่คู่เสาเดียวกับเดียวครับ
ครับ แล้วทีนี้เวลาเราจะระวังอันตรายมีเหยี่ยวมีอะไรมาเราจะดูยังไงจันที
ก็ต้องฟังเสียงนกครับคันนกบ่ขันนี่ก็ ต้องสังเกตเบิ่งครับ
อ๋อก็คือพูดง่ายว่าป่ามันทึบเนาะ
เพราะว่าคันนก แม่นครับแม่นแม่น
เราไม่สามารถที่จะเห็นเหยี่ยวว่าจะบินมาตอนไหนเลย
บ่ครับบ่บ่
โอ้เครียด
คือ เป็นไรเซียน
เครียดเครียดเครียด
ธรรมดาธรรมดาละ
เออเออลนลนแล้วครับลนแล้ว
เดี๋ยวก็มันเดี๋ยวก็มัน
เซียนใหญ่เราลนนะครับยังมีควันเย็นอยู่เซียนเย็นเย็นนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าคือเราไม่สามารถที่จะมองเห็นแบบเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เทเนาะ
ครับผม
คือป่าป่ามันป่ามันทึบคือให้สังเกตว่านกหยุดขัน
มันเป็นปลาทึบครับ ปลาทึบ งานครับงาน
ถ้านกหยุดขันนี่ก็คือ
ต้องสังเกต
เอาล่ะทีนี้เริ่มมาแล้วล่ะ
งานครับ
เนาะ ครับผมวันนี้เอานกแอบมาใช่ไหมอาจารย์เทเนาะนกฝึกมาก็ถือว่าขันดีนะครับตัวนี้
ครับผม
ขอแบ่งมาจากใครครับขอแบ่ง
เซียนเจียมเซียนเจียม
โอ้แบ่งกับทีมงานนี่เองนะครับผม
ครับเซียนเจียม
เอายังไงก็สู้ต่อไปครับสำหรับนกใหม่นี่คือต้องใช้เวลานะครับจะไปซีเรียสไม่ได้หรอกนะครับ
ครับผม ครับ
เห็นเพื่อนได้นะครับลนๆเหมือนเบอร์สิบสามไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะนั่นนะลนยืนลนอยู่ครับตอนนี้ลุ้นนะครับผมฮะ
ว่าผมใส่มันเป็นบุงมัน หามีนกกดนกหยังอันนี้
<laughs> เอา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
โอเคครับตอนนี้เจ้าสองก็
ครับมันแล้ว
เข้ายังไม่รู้ว่าหมาแต่ว่าเข้าไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้ว
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูอีก
ปกอยู่เงียบเลย
ฮะ
อันนู้นปกปกอยู่
<laughs> ผมเงียบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปดูครับเพราะว่าใส่ไกลก็กลัวอันตรายด้วยนั่นแหละครับเดี๋ยวไปดูครับ
ครับผม
ครับก็มาดู นกเจ้าสองนะครับมันเงียบไป ครับ แต่ว่ายังไม่เห็นคูเลยพี่น้อง ยังไม่ได้ยิน แต่ก่อนเดินมามันจะคู นะครับตอนนี้ยังไม่คู ครับหรือว่ายังไง ครับก็ กลัวอันตรายด้วยครับพี่น้องดูครับอยู่ ตีนป่าใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ และต้นก็ใหญ่ด้วยครับผมมีต้นไม้อยู่สามต้นรวมกัน นะครับรวมกันอยู่ บ้านผมเรียกว่า เป็นโพน <laughs> นะครับ ต้นมะขามสองต้นนะครับ แล้วก็ต้นเขาเรียกว่าอะไรต้นบ้านผมเรียกว่าต้นคออีกหนึ่งต้นนะครับ ลูกว่าหาเปรี้ยวๆ เนี่ยครับ ผมก็ใส่ต้นต้นคอนั่นแหละครับ ยังไง หรือนกออกไป <laughs> ไปดูพร้อมๆกันพี่น้อง หรือมันเหนื่อย <laughs> มันสู้ไม้แรก เออนกตัวแรกนาน โอ้พี่น้อง เหยียบแล้วครับผม เหยียบครับเหยียบครับ ตัวที่สองมาแล้วครับผมเจ้าสองผมวันนี้นะครับ ทำได้ครับ โอ้โห ครับโอ้หนาเลยพี่น้องครับ นะครับเหยียบ นะครับเหยียบฝั่งนู้นนะครับ เรียบร้อยครับผมนะ เอาลงมาครับสำหรับเฉลยตัวที่สองของเจ้าสองนะครับผม ครับสำหรับเฉลยนะครับตัวที่สองนะครับวันนี้นะครับของ อ่าเจ้าสองนะครับคือเสียงใกล้เคียงกันนะครับผมอ่าเสียงใกล้เคียงกับเจ้าสองแต่ว่า เสียงอ่าหลุดเจ้าสองอยู่ประมาณ นิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็น อ่าเสียงกลางได้นะครับถือว่าเป็นเสียงกลาง นะครับจะหลุดลงนิดเดียว นะครับก็เป็นนกเสียงกลางนะครับตัวนี้ นะเพราะว่าผมได้ยินอยู่แต่ว่าเรียกเพราะครับนกตัวนี้ นะครับบ้านผมเรียกว่าเรียกกัดกัด นะครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกมาดูตัวครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงนะครับครับมาดูตัวที่สองนะครับผม โอ้ ครับนกป่า โอ้เสียงพอครับตัวนี้ ครับเสียงกลาง นะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวชัดอีก นะครับมามาดูตัวที่สองนะครับตัวนี้นะครับ อาจะมีที่เด็ดนะครับกว่าตัวเมื่อกี้นะครับแต่จะแพ้เรื่องเสียงนะครับมันมันได้คนละอย่างตัวนี้ก็มีแตกมดงามแต่ไม่เยอะเท่าตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทีเด็ดของผมก็คือตรงนี้ครับพี่น้องครับ แข้งครับพี่น้องครับผมเป็น อ่า ดูครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม อ่า เป็นแข้งกำไลนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ต้นจนสุดเลย ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ อ่า เป็นแข้งกำไลนะครับแข้งกำไลคือยังไงครับคือมันจะเป็น อ่าเป็นอ่าไม่คือไม่แตกนะครับแข้งจะไม่แตกตรงกลางของเกล็ดแข้งนะครับ อันนี้จะเป็นแนวตรงนะครับคือพันแบบตรงๆเหมือนกำไลเราใส่ข้อแขนเนี่ยนะครับผม สองฝั่งเลยนะครับพี่น้องดูครับ โอ้โหถือว่าหายากครับนกตัวนี้ นะครับที่เป็นแข้งกำไลนะครับส่วนแข้งพันลำนั้นมันจะมันจะเอียงมันคือมันจะเฉียง นะครับจะเฉียงขึ้นแต่อันนี้ไม่เฉียงอันนี้ตรง นะครับนี่ นะครับ โอ้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นนกหายากนะครับนะ สำหรับสายมงคลท่านก็ตีว่าเป็นมงคลแต่ว่าผมต้องไปทดลองต่ออ่าทำเป็นนกต่อดูแต่ถ้าแข้ง แตกพานี่คือแตกพากลางนี่คือเป็นนกที่ใจนะครับใจสู้ไม่ถอยนะครับสู้เต็มที่นะครับไม่มีหลบนกนะครับผมเคยเลี้ยงมาแล้วแต่แข้งที่เป็นกำไลนี่ ต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแข้งนะครับผมอ่ะ ก็มีดีไปคนละอย่างกันครับต้องไป อ่า ทดลองอีกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพิ่งได้ตัวแรกนี่นะครับผมส่วนมากจะแตกเกล็ดสองเกล็ดล่าง นะครับอันนี้เป็นแข้งกำไลครับผมมามาแล้วครับเฉลยตัวที่สอง นะครับตัวแรกก็ ใส่ถุงนะครับอ่ามาแล้วครับ ครับผมย้ายเป็นไม้ที่สามนะครับ เนี่ยครับ นี่เจ้าสอง นะครับ นก นกป่าจะเป็นนกอ่า เสียง ยังไม่ค่อยชัดครับพี่น้อง อาจารย์เทว่าเห็นมันบินมาผมยังไม่เห็นบินมานะครับ นะครับเจ้าสองเรียกอยู่ครับเพราะว่านกมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง นะครับอยู่ฝั่งนั้น นี่นี่นี่ครับนกป่า ตัวนี้เสียงกลางนะครับ เอายังไงเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะหมานี่หรือเปล่าไม้ที่สามครับ ครับมีนกตัวหนึ่งมาครับผม เสียงกลางนวล แต่ไม่รู้ว่า คู่ใส่กันคนละยกครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน สงสัยลงกินแล้วครับพี่น้อง เอายังไงเดี๋ยวรอลุ้นครับ ครับพี่น้องครับผมไม้สามของเจ้าสองครับก็ไม่ทำให้ ผิดหวังครับผม เรียบร้อยแล้ววันนี้ได้ เซียนใหญ่นะครับไปปลดให้นะครับวันนี้ไม่ได้กินข้าว
บ่รู้ละแค่นี้ก็ต้องเป็นของผมละ
ไม่ได้กินข้าวแล้วก็ไม่ได้นอนเลยครับวันนี้นะครับกะว่าจะ อ่าแก้ตัวให้ได้นะครับเพราะว่า เซียนใหญ่เรา ทางนี้ครับเซียน เซียนใหญ่เราจัดผ่าหน้าผมไปตั้งสี่ตัวครับผม เมื่อสามสี่วันที่แล้ว
โอ้ยก็ได้สองหุ่นดอก
<laughs> วันนี้ก็เลยขอจัดคืนบ้างนะครับผม ฮะเดี๋ยวไปดูตัวครับว่า จะเป็นยังไงครับแต่ว่าเสียงนี่โอ้โหได้ยินใกล้ๆนะครับผมสุดยอดเสียงกลาง กลางนวลนะครับ เสียงใส่มดด้วยนะครับพี่น้อง มีมดนะครับแต่ว่าผมพยายามวางให้เบาที่สุด <laughs> ฮะ ลงไปดูเซียนใช่ไหม
ขอบใจเด้อสอง
ฮะ ยังไงนะ
บ่ได้ว่าน้ำดอก
<laughs> ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวที่สามวันนี้นะครับ ก็คงจะพอแล้วครับพี่น้อง อ่ะ อ่า ขอขอคืนบ้างนะเซียนนะเพราะว่า
โอ้ยพอได้พอได้ตัวนี้ขอยืมบ่ได้หรอก
เพราะว่า ฮะ
ถุงเขามาสองอันบ่แม่นติ
<laughs> ก็ยืมก่อนแล้วเนาะ
บ่ได้บ่ให้ยืมใจดำพ่อผม
อ่า ฮะ
ใจดำ
<laughs> เฮ้ย โอ้ครับ
ขอบใจเด้อสองเด้อบักหลาเด้อ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ไปเฮาไปอยู่นำกันบ้านเฮาบักหลาเฮา
เสียงนี่นะครับใช้ได้นะครับนกเสียงกลาง มีของดีไหมล่ะเซียน ฮะ มีอะไรดี
บ่บอกกันให้ผมอยู่บอกอยู่
โอ้แต่ว่าลายคอสุดยอดนกตัวนี้ครับพี่น้อง
ให้ความงาม
มีมีของดีไหมเดี๋ยวเผื่อเจอ อ่าแข้งของดีอีก นะครับเป็นแข้งกำไรอีกไหมมีไหม อ่ามีเส้นสอไม่มีเนาะนกแถวนี้ไม่มีเส้นสอครับพี่น้อง สามสามตัวแล้วนะครับ นก ไม่มี
Thank you thank you ไอ้หนู thank you
ไม่ อะไรฮะ
เอ้ยของผมเนาะ
<laughs> เอาเจ้าสองไปเดี๋ยวเอาสามตัวนี้
บ่ได้ดอก
<laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวออกมาดูตัวดีๆครับพี่น้องครับมาแล้วครับตัวที่สามครับผม
ทำท่าเฮ็ดหลุดมือซะบ่ล่ะ
โอ้ครับ สุดยอดครับนกตัวนี้ต้องถามอาจารย์เทนะครับที่แกได้ฟังนะครับนกตัวนี้ นะครับแกว่ามันมีคารมอะไรหรือเปล่านี่ก็ เดี๋ยวมาดูกันไม่ต้องจับตัวนะครับตัวนี้เนาะได้ยิน
ค รับคารมสู้ผมบ่ได้ดอก
<laughs> เออครับวันนี้ ถือว่าเจ้าสองนั้น ออกมาเปิดฤดูกาลนะครับเอาได้ไหมล่ะนี่
โอ้ ได้
นับหนึ่งถึงหนึ่งหมดเวลาครับไม่ได้แล้วครับผม
โอ้มันบ่ได้มันก็ของอยู่เนาะครับ
นี่ไงเอาปีกออกก่อน เอาฝั่งถ้าฝั่งนี้ตีก็ฝั่งนั้นออกเออนั่นแหละครับโอ้ย นะดูไหม โอ้ไม่มีเสี้ยนสอไม่มีบัวแต้มครับนกป่านี้ ฮะในดูแข้งที่เซียน
อืม
ฮะเผื่อเจอของดีอีก ครับ
ธรรมดา
ธรรมดาครับฝั่งนี้
พื้น
แตกบนครับอันนี้แตกบนอันนี้แตกล่างเอาไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเสียงใช้ได้
อืม
นะมันเพิ่งติดแรงยังดีอยู่
อืมแห้งดีตี
โอ้ปากปากเล็กสั้นดีเนาะนกป่านี้เซียน นะครับโอ้ผมได้ไปทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะตัวแรกก็ได้ไปตัวเจ้าพุทโธนะครับได้ไปนะครับมาเพิ่มอีก อีก สามตัวนะครับพี่น้องนี่
สองเท่าละ
ฮะ อ่าโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอายืมถุงก่อนนะเซียนนะ
มือบ่ใจดำเพราะผมไม่ให้ยืม
<laughs> เอาอยากเก็บนกกันครับพี่น้องครับครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับสำหรับ ทีมงานนะครับมาแล้วครับเซียนใหญ่เราวันนี้อาจารย์นะครับเรียกอาจารย์เม็ดแล้วนะครับผมไม่ใช่ธรรมดา เป็นไงอาจารย์
เมื่อยเมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมายถึงว่าคนหรือนก
คุณ
คน <laughs> วันนี้เอาเจ้าไหนมาวันนี้เอาเจ้า
ขันครับ
โอ้เจ้าขันนะครับเป็นคู่แข่งของเจ้าขยะสอง นะครับเป็นไงเหนื่อยไหม <laughs> กี่ไม้นะวันนี้ ห้าไม้นะครับของผมเหมือนกันนะครับก็ห้าไม้วันนี้ นะครับเพราะว่า อ่าก็ พูดง่ายๆว่าโดนเจนเม็กนี้ ตัดหน้าไปสามสี่วันนะครับที่แล้วนะ นะครับอาการหนักเหมือนกันนะครับกินอ่ายาอ่าใบบัวบกนะครับแก้ช้ำในอยู่ <laughs> อันนี้ก็เลยต้องงัด โอ้นะครับตีบนมาแล้วครับผม อ่า
เนี่ยนี่กินพร้อมไปเลย
<laughs> แต่ว่าเล็บทำไมมันยาวจัง <laughs> นะครับก็เหลืออาจารย์ทีนะครับตอนนี้แกไปเอานกลงอยู่ครับเนี่ย นะครับต้นใส่ต้นสักมั้งครับ ไม่แน่ใจ นะครับใส่ต้นนี้แหละ อ่ะ อ่ะเราจะทำอะไรนี่เซียน
ใส่อีกใส่ทิมมันนี่ละมันไม่เห็นออก
ฮะ <laughs> ใส่ขึ้นตรงนี้เลยเหรอ เออเอาไหนไหนลองใส่ดูหน่อยถ้าต้นอย่างนี้ใส่ยังไงเซียน อ่ะหลังจากที่หมาน นะครับหมาน สามสี่วันเรียงเลย นะครับ โอ้ โอ้โหเศร้าแปดเมตร
แต่เรา
<laughs> ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
อันนี้ใส่บังไว้ใช่ไหมนี่คือไม่เอานกใช่ไหมใส่ไม่เอานกใช่ไหมแบบนี้
โอ้ไปทดสอบหน่อย
<laughs> โอ้ยอย่า อย่าหวงวิชาดิปล่อยวิชาหน่อย อ่า
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
นะครับมาแล้วครับสำหรับ อ่าวันนี้เอานกฝึกมานะครับอาจารย์เท ก็ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับเสียงเล็กนะครับเป็นนกเป็นนกต่อไอ้นกฝึกเสียงเล็ก นะครับก็ถือว่าโอเควันนี้ขันขันทุกไม้นะครับ อาจารย์เทกี่ไม้นะครับนกฝึกวันนี้
สามครับอาจารย์
ฮะ
สามครับ
โอ้สามไม้ นะครับ ก็ถือว่าขันทุกไม้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับก็อย่าอ่าพึ่งลากมากนะครับออกกี่ครั้งแล้วครับอาจารย์เท ออกประมาณ
ถือมาว่ามัน หาหกเที่ยครับ
อืมออกห้าครั้งแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมมาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ คงจะจับเฉลยนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่า อ่าผ่านครับวันนี้นะพอได้อ่า เฉลยกลับไปใส่กรงที่บ้านอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็เช่นเคยครับผมฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันที่เช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่อาจารย์เนตรครับผมสวัสดีครับ แล้วก็อาจารย์เทครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับว่างๆค่อยมาเล่นกันใหม่เนาะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ